คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะและคุณครูโปโป้มาถึงแล้วสวัสดีค่ะคุณครูขา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ
เช่นเคยนะคะช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะเราก็ต้องมานั่งคิดแต่คิดแบบสนุกสนุกนะเพราะว่าคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวจริงๆค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปครับว่าคณิตศาสตร์เนี่ยหลักๆที่เราจับต้องได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขถูกไหมครับอย่างเช่น1บวก1ได้2อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าในการจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะครับซื้อของเล่นซื้อของกินซื้อขนมนะครับพวกนี้ก็เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนสิ่งที่ไม่เป็นตัวเลข
ค่ะ ค่ะ อ้าวอ๋อคณิตศาสตร์ไม่เป็นตัวเลขแล้วมันจะเป็นอะไรคะ
<laughs> นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเวลาพูดถึงคำว่าคณิตศาสตร์เนี่ยทุกคนจะคิดถึงตัวเลขเป็นหลักนะครับทุกคนจะไม่ค่อยได้คิดถึงอะไรอื่นๆเลยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในทางของคณิตศาสตร์เนี่ยนอกจากมันเป็นตัวเลขที่เราเรียนแล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของประโยคเรื่องของสัญลักษณ์เรื่องของการตีความความหมายได้หลากหลายอีกด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
วันนั้นไงที่เป็นจระเข้อ้าปาก ใช่ไหมคะ
<laughs> นะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็คือมากกว่าน้อยกว่านะครับผมคราวนี้วันนี้เราจะมาเรียนกันใน2เรื่องครับ
ค่ะ ค่ะ
นะหรือและ
อ้าว
<laughs> พี่นิตางงนะครับเราจะมาเรียนกันในคำศัพท์คณิตศาสตร์ที่เป็นคำว่าและแล้วก็คำว่าหรือนะครับผม
อันนี้ต้องไปโคกับครูเปิ้ลไหมคะ
<laughs> จริงๆก็คือเป็นคำเชื่อมนะครับถ้าไปคุยกับครูเปิ้ลเนี่ยครูเปิ้ลก็จะบอกเลยว่าคำเชื่อมของภาษาไทยเนี่ยมีคำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นโน่น
อ๋อ แต่ว่าสองคำนี้ก็ใช้ในคณิตศาสตร์ด้วยเพราะว่าเวลาที่เราเหมือนจะสอบหรือว่าตีความต่างๆมันจะมีประโยคใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ครับผม
เพราะว่าบางทีคุณครูก็จะบอกโจทย์มาว่าวันนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้คำตอบเท่าไหร่มันก็ต้องเข้าใจภาษาด้วย
ใช่ครับก็ต้องเข้าใจภาษาด้วยอย่างที่ครูโปโป้บอกครับว่าในเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาเราเห็นตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับว่าเอาตัวเลขตัวนี้บวกตัวเลขตัวนี้หรือว่าเอาไปลบเอาไปคูณเอาไปหารแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ครับปัญหาใหญ่เลยเนี่ยก็คือพวกเราอ่ะจะแปลความที่เป็นลักษณะของโจทย์ไม่ค่อยได้กัน
ค่ะ
นะครับคราวนี้ครูโปโป้ทำไมถึงพูดคำว่าและกับคำว่าหรือนะครับเพราะจริงๆสองคำนี้เนี่ยมันอยู่ภายใต้ในเรื่องของตรรกศาสตร์
ค่ะ
นะครับตรรกศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เหตุใช้ผล นะครับซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะต้องเรียนสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับถึงจะเจอเรื่องนี้แต่ว่าเราก็หยิบเอาสิ่งที่มันง่ายๆมาพูดถึงในวันนี้กันนะครับผม
อืม ค่ะ
พี่นิตาคิดว่าคำว่าและกับคำว่าหรือเนี่ยแตกต่างกันยังไง
พี่นิตาว่าคำว่าและก็คือมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ หรือแปลว่าอาจจะมีอันนี้หรืออาจจะไม่มีอันนี้ไหมคะ
นะอันนั้นคือในมุมของพี่นิตานะครับแต่ว่าในมุมมองของทางคณิตศาสตร์เนี่ยคำว่าและเนี่ยก็คือเขาจะมองเรื่องของความเป็นจริงกับความเป็นเท็จครับ
อ๋อ
นะครับว่าอันไหนเป็นจริงอันไหนเป็นเท็จนะครับแล้วก็เอาตัวเชื่อมเนี่ยที่เป็นคำว่าและกับคำว่าหรือเนี่ยเข้ามาประกอบ
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันสื่อออกมาว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จนั่นเอง
ค่ะ
นะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกเลยคำว่าและนะครับนะคำว่าและเนี่ยความหมายก็คือเวลาที่เราพูดเนี่ยเราจะทำให้ประโยคตัวนั้นนะเป็นจริงอ่ะมันจะต้องเป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นพี่นิตาเป็นผู้หญิง
อืม
และ พี่นิตาเลี้ยงเจ้าจ๋อ
ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นทั้งคู่เป็นจริงนะครับพี่นิตาเป็นผู้หญิงก็เป็นจริง
อ๋อ
พี่นิตาเลี้ยงเจ้าจ๋อก็เป็นจริงเพราะนั้นพอใช้คำว่าเชื่อมด้วยคำว่าและเนี่ยทำให้ประโยคนี้ทั้งประโยคเนี่ยเป็นจริง
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมแต่ถ้าสมมุติบอกว่าพี่นิตาเป็นผู้ชายและพี่นิตาเลี้ยงเจ้าจ๋อเราจะรู้สึกเลยว่าประโยคนี้ทั้งประโยคอ่ะมันไม่จริงแน่ๆถูกไหมครับเพราะว่ามันเกิดคำถามแล้วว่าอ้าวพี่นิตาเป็นผู้ชายเหรอ
ค่ะ ค่ะ พี่นิตาเป็นผู้หญิง
ใช่นะครับหรืออีกประโยคนึงนะครับพี่นิตาเป็นผู้หญิงและพี่นิตาเลี้ยงเจ้าจอร์จ
ไม่ได้เลี้ยงเจ้าจอร์จ
ใช่พี่นิตาไม่ได้เลี้ยงเจ้าจอร์จเพราะนั้นคำว่าและที่เป็นคำเชื่อมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ครับมันจะเอาเชื่อมตัวที่มันเป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นจริง
อ๋อ ค่ะ
นะอันนี้คือในทางของคณิตศาสตร์ที่เป็นเรื่องของการให้เหตุผลนะครับ
แล้วถ้าเกิดข้อความแรกเป็นจริงข้อความข้างหลังไม่จริงเราจะบอกว่าประโยคนั้นเป็นจริงหรือเท็จคะ
เป็นเท็จครับผม
อ๋อถ้ามีอันใดอันหนึ่งเท็จก็ต้องถือว่าเท็จจะไม่บอกว่าจริงและเท็จอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ครับผมก็คือจะทำให้ประโยคนั้นนะทั้งประโยคเนี่ยเป็นเท็จ
เท็จไปเลยอ๋อ
ทั้งหมดเลย หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือไม่เป็นจริงนั่นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราใช้ตัวเชื่อมคำว่าและเนี่ยในทางคณิตศาสตร์เนี่ยความหมายก็คือสิ่งที่เชื่อมน่ะจะต้องเป็นจริงทั้งคู่
หรือว่าไม่จริงทั้งคู่
ไม่ครับถ้าไม่จริงทั้งคู่ก็คือมันก็เป็นเท็จเลยถูกไหมครับ
ก็ได้ อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ตัวและเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะเน้นที่ความเป็นจริงเป็นหลัก
ก็แปลว่าจริงๆแล้วใครที่อาจจะแบบเข้าใจการใช้คำเชื่อมและหรือแบบภาษาไทยมาก่อนพอมาเป็นอยู่ในโจทย์คณิตศาสตร์ความหมายที่จะสื่อก็แตกต่างกันไป
ใช่ครับผมเพราะนั้นอย่างเช่นเนี่ยเวลาที่เราไปเจอโจทย์เนี่ยเวลาที่เราไปเจอโจทย์ที่เป็นโจทย์ละคนนะครับของทางคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาที่เขาบอกว่ามีอะไรและมีอะไรความหมายก็คือจริงทั้งคู่ทั้งสองอย่างนะครับนั่นคือสิ่งที่โจทย์ให้มาว่าเป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องมีคำถามแล้วล่ะค่ะ ครูคะโจทย์รักคนคืออะไรคะ
โจทย์ละคนนะครับก็คือโจทย์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกการลบการคูณการหารเอามาผสมกันเป็นตัวโจทย์
อ๋อเลยเรียกว่าโจทย์ละคน
โจทย์ละคนก็คือไม่ได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างเดียวครับโจทย์ละคนส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้อความนะครับพวกข้อความอย่างที่วันนี้ที่ครูโปโป้ได้พูดถึง
ค่ะ อ
นั่นเองนะครับ
ืมค่ะ
เพราะนั้นเด็กที่จะทำโจทย์ละคนได้เนี่ยก็คือคุณจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารแล้วก็อาจจะความยากง่ายในแต่ละชั้นที่ตัวเองเรียนด้วย
ก็แปลว่าการที่เราฝึกบวกลบคูณหารก็เป็นพื้นฐานที่เราจะไปต่อยอดในเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อจริงๆไม่เกี่ยวเนื่องกับคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ก็ได้อยู่เคมีก็อยู่อีก จริงๆว่าอยู่ในทุกวิชาเลย
นะฟิสิกส์เคมีอาจจะไกลตัวเด็กไปนิดนึง
ค่ะแต่ก็มีคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐาน
ใช่ครับอะไรก็ตามที่เน้นในเรื่องของการคำนวณเป็นหลักนะครับเราก็จะมีพื้นฐานของคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวช่วยเหลือของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะไปเรียนในเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นการคำนวณ
อื ม ค่ะ
นะครับก็จะมีพื้นฐานของคณิตศาสตร์เอาไว้เอง
อืม
นะครับโอเคครับตอนนี้เรารู้จักคำเชื่อมคำว่าและละนะครับก็คือจะเชื่อมกับสิ่งที่เป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ
นะครับคราวนี้มีอีกตัวเชื่อมหนึ่งครับคำว่าหรือ
ค่ะ
นะครับคำว่าหรือเนี่ยมันก็จะเชื่อมประโยค2ประโยคครับ
อืม
นะพอเชื่อมประโยค2ประโยคเนี่ยก็คือประโยคใดประโยคนึงอาจจะเป็นจริงก็ได้
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะเป็นเท็จสักหนึ่งประโยคก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นพี่นิตาเป็นผู้หญิงหรือพี่นิตาเลี้ยงเจ้าจ๋อ
ค่ะ อ๋อ
ก็คืออาจจะตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญอันนี้คือเป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงเจ้าจ๋อนี่เป็นเท็จ
อืม
<laughs> ไม่เลี้ยงเจ้าจ๋อแล้วใช่ไหม
เลี้ยงค่ะเลี้ยงค่ะเดี๋ยวคุณแม่เหงา
<laughs> นะครับเพราะนั้นเวลาใช้ตัวเชื่อมคำว่าหรือเนี่ยนะครับจะเป็นจริงทั้งสองประโยคก็ได้หรือว่าจะเป็นจริงเพียงแค่ประโยคเดียวก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ใช้กับตัวเชื่อมหรือครับก็คือเป็นเท็จทั้งคู่
อืมตรงกันข้ามกันเลยนะ
อย่างเช่นพี่นิตาเป็นผู้ชายหรือพี่นิตาเลี้ยงเจ้าจอด
อันนี้ไม่ได้เลยเพราะผิดทั้งคู่จะไม่ใช้หรือ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความเป็นจริงเกิดขึ้นในประโยคตัวนี้เลย
ก็จะไม่ใช้กัน
ใช่
การตั้งโจทย์ก็จะไม่มียกเว้นว่าจะเอามาลวง
นะครับเพราะนั้นจะเห็นเลยว่าคำว่าและกับคำว่าหรือเนี่ยมันจะเรียกว่าให้ความหมายตรงข้ามกันเลยคำว่าและคือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ประโยคอันนั้นนะเป็นจริงส่วนคำว่าหรือเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเขาจะไม่ใช้เป็นเท็จทั้งคู่เพราะว่าถ้าประโยคหน้าเป็นเท็จเชื่อมด้วยประโยคหลังเป็นเท็จเนี่ยมันจะให้ข้อความที่เป็นเท็จทั้งหมด
เป็นจริง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอพวกโจทย์ต่างๆครับที่เขาใช้คำว่าหรือเนี่ยความหมายก็คือประโยคหน้าอาจจะเป็นจริงก็ได้ส่วนประโยคหลังก็อาจจะเป็นจริงก็ได้หรือว่าประโยคหน้าเป็น เป็นเท็จประโยคหลังเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคำว่าหรือเนี่ยหมายความว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจริงๆแล้วก็คือเลือกทั้งสองอย่างก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเอาภาษานะครับแล้วก็ตัวเชื่อมเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์
อื
แล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการให้เหตุผลด้วยนะครับ
ม ซึ่งอันนี้ทั้งน้องๆเรียนไปเรื่อยๆนะคะมันก็ต้องมีแบบนี้แน่นอนอะที่แบบน้องๆอาจจะต้องมาเจอโจทย์แล้วต้องมาพิจารณาเพื่อที่จะตอบคำถามได้และเข้าใจก็คือเราต้องเข้าใจความหมายของการใช้ภาษาในข้อสอบหรือคำถามนั้นๆด้วย
ใช่ครับถ้าพี่นิตาจำได้นะครับตอนที่เราเล่นเกม Logic Grid Puzzle
ค่ะ
มันจะมีตัวที่เป็น คำใบ้นะครับที่มีคำว่าและกับคำว่าหรือเข้ามา
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นตัวบอกครับว่าเวลาเจอโจทย์ที่เป็นคำว่าและก็คือต้องเป็นจริงทั้งคู่
อืม
แต่ว่าเวลาเราเจอโจทย์ที่ให้คำว่าหรือเนี่ยก็คืออาจจะอันหน้าเป็นจริงอันหลังเป็นจริงหรืออาจจะเป็นจริงทั้งคู่ก็ได้นะครับอันนั้นนะก็คือ
ค่ะ
Logic Grid Puzzle เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการให้เหตุผล
อืม
นะครับเพราะนั้นตัวเชื่อมและกับตัวเชื่อมหรือเนี่ยก็เป็นเรื่องของการให้เหตุผลเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้มีเรื่องของการคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการให้เหตุผลนั่นเอง
อืม เรียนรู้ไว้แล้วกันค่ะเด็กๆค่ะอย่างน้อยตอนนี้หนูพอรู้แล้วหนูจะได้เข้าใจเวลาที่หนูเจอมันเนาะและยิ่งเรามีความเชี่ยวชาญเท่าไหร่ฝึกฝนเท่าไหร่มีพื้นฐานที่ดีเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้น้องๆต่อยอดอย่างมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ
ใช่ครับแล้วก็เอาไว้ใช้ในการอ่านโจทย์แล้วก็ทำโจทย์ได้ถูกต้องด้วยนะครับผม
เนี่ยพี่นิตาจะแบบไปอวดเพื่อนได้ตลอดเวลาฉันรู้เรื่องนี้ด้วยครูโปโป้บอกมาไม่ต้องรอโตเลยนี่
<laughs> นะครับผมอ่ะก็น่าจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมพี่นิตา
หมดแล้วค่ะครู งั้นเอาเป็นว่าครั้งหน้าเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคุณครูจะมีอะไรมาให้สนุกกันอีกวันนี้ถือเป็นความรู้แล้วกันนะคะแล้วถ้ามีโอกาสเผื่อคุณครูจะย้อนมาให้เราได้ทบทวนกันค่ะ
ครับผม อ่าใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้